สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือน แปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม อีกบ่กี่มื้อแล้วนะครับพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อแล้วรัฐบาลไทยก็จะฮู้ผลนะครับผม แต่ก็ยังบ่ได้ลงนะครับยังบ่ทันได้ลง ชุดสรุปนะครับให้ เอฟ ซี ได้นะครับผมก็ ยากครับ หยุ่งยากนะครับผมเวลาหน่อยนะครับก็มื้อนี้ถือโอกาสนะครับผมมา ลงโค้งสุดท้ายนะครับลงลงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมให้ เอฟ ซี นะครับผม เอาก็จะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขกันนะครับผมก็ ขอฝากคำเตือนมาสักนิดนึงนะครับผมมา คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผม ฝากให้กำลังใจกับแอดแน่นะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม ก็ ช่องกับช่องหน่อยๆนะครับยังว่าผ่านกดยังว่าผ่านอย่างครับรายได้ก็มีนะครับผมก็เฮ็ด ด้วยความจริงใจนะครับเฮ็ดด้วยความเต็มใจ แนวทางนะครับแต่ละแนวทางก็บางเทื่อกับผิดบางเทื่อกับถูกนะครับแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับของ แนวทางของ ลาวพัฒนานะครับกำลังเดินดีนะครับเดินแนวนะครับผมเป็นสิบเป็นสิบงวดนะครับ ครับก็ขอฝากนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับผม ส่วนท่านที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามมักแนวทางตัวเลขนะครับจากทางช่องนะครับกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ จะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับจากทางช่องนะครับผม ก็กดติดตามไว้กดไลค์กดติดตามเรากด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้พลาดชมคลิป ที่จะนำลง ช่องนะครับผมเอาละครับไปเบิ้งกันนะครับโค้งสุดท้ายของ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกเจ็ดนี้นะครับผม สำหรับ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับบนนะครับบน ห้ากับเจ็ดนะครับเด่นห้ากับเจ็ดนะครับวิ่งห้ากับเจ็ด เน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ก็ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะครับเน้นที่ หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับผม หนึ่งเจ็ดและห้าเจ็ดนะครับส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับ หลักร้อยก็รู้สึกว่าจะลดไปสองสามงวดนะครับ หลักร้อยช่วงนี้ก็บ่ค่อยแม่นนะครับบ่ค่อยเดินนะครับแต่ว่างวดนี้ก็ แนวทางใหม่มาลงให้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ สำหรับหลักร้อย งวดนี้นะครับก็มีสาม เก้า สี่ สองนะครับสาม เก้า สี่ สองนะครับ เน้นที่สามกับสองนะครับเน้นที่สามกับสองนะครับ เอฟ ซี ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับเน้นที่ สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับสอง หนึ่ง เจ็ดอีกตัวนะครับผมส่วนเลขติดบนนะครับ ส่วนเลขติดบนนะครับ เลขติดบน หลุดนะครับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมหลุดมาสองงวดติดนะครับ สูตรนี้เดินมายาวสามสิบสองงวดแล้วนะครับสามสิบสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามนะครับผม ผิดงวดที่ยี่สิบสี่แล้วก็งวดที่สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับ ผิดแค่สามงวดนะครับเอางวดนี้มาเบิ่งกันต่อครับมาเบิ่งกันต่อว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เลขติดบนงวดนี้ก็แปดเจ็ดหกนะครับ แปดเจ็ดหกนะครับผม แอดคิดว่าว่าน่าจะหลุดนะครับงวดนี้ว่าน่าจะหลุดสำหรับเลขติดบนนะครับส่วน อ่าส่วนเลขล่างนะครับเลขล่าง มัดเด็ดนะครับเลขล่าง เน้นที่เอ่อ เน้นที่เก้าตัวเดียวนะครับเน้นที่เก้าตัวเดียวนะครับตัวรูดนะครับเน้นที่เก้าตัวเดียวนะครับผม จับคู่ได้เก้าหนึ่งตัวเดียวนะครับเก้าหนึ่งตัวเดียวนะครับผม มัดเด็ดนะครับเอาไปมักตัวใดก็ จัดนะครับบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงให้กำลังใจกับทั้งช่องนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยครับ อ่ะก็ ใส่ใจวิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับมักจัดขัดผ่านนะครับบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคำทุกคนนะครับ นะครับผมให้โชคให้หมาให้ร่ำรวยกับ รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ สำหรับเลขแล้วนะครับผมเลขแล้วก็ เข้า ยังบ่ สะดุดนะครับ ตอนนี้ยังเดินดีนะครับ ผมสำหรับ สำหรับเลขลาวนะครับ ผมยังเดินดีอยู่นะครับ เอ่อคิดว่า คิดว่าน่าจะเดินต่ออีกนะครับ คิดว่าน่าจะเดินต่ออีกนะครับ ผมส่วนท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่ม อยากเข้ากลุ่มนะครับ ผมก็ เอา ตามนี้ครับ อ่า กลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ แบ่งปันน้ำใจฟรีเข้าฟรีนะครับ ผม ลาวกันน้อยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อนุวัฒน์นะครับ อนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งอ่า add ไลน์เข้ามาครับ add ไลน์เข้ามาก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ บอกว่าขอเข้ากลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มจะมีสองกลุ่มนะครับ มีกลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ กลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ กลุ่ม แล้วก็กลุ่ม รายเดือนนะครับ กลุ่มรายเดือนกับเดือนละสามร้อยบาทนะครับ กลุ่มแบ่งปันน้ำใจเข้าฟรีนะครับ เข้าฟรีนะครับ ผมแล้วแต่ ใครมีน้ำใจนะครับ ผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมเอาใครอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ add ไลน์เข้ามาด้วยครับเด้อ บอกว่าเข้ากลุ่มน้ำนะครับ จะได้ นำ ดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ ผม เข้ากลุ่มไหนก็บอกนะครับ เข้ากลุ่มรายเดือนหรือเข้ากลุ่ม แบ่งปันน้ำใจนะครับก็บอกระบุนะครับ จะได้ดึงเข้ากลุ่มถึงนะครับ ผม เอาละครับก็ ทุกท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับโชคโชคกันหมานกันทุกท่านทุกคนนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับ ลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พรุ่งนี้นะครับ งวดนี้ก็เบิ้งของสุดท้ายของรัฐบาลไทยไปก่อนนะครับงวดหน้าก็พ้อกัน สำหรับงวดนี้ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมว่าผิดบ่ถือแล้วครับวันนี้จบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับโชคโชคหมานหมานกันทุกคนสวัสดีครับ